วิดีโอการปั่นของป้าปูคลิปนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ แต่ป้าปูไม่ อยากจะตัดเขาออกคืออยากจะให้ได้ยินบรรยากาศการปั่นจริงๆอะนะคะ ได้ยินเสียงรถวิ่งหรือว่าเราผ่านเราเจออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นป้าปูก็จะไม่เปิดเสียงเพลงนะคะ ปั่นทริปนี้นะคะ เราจะพากันไปเที่ยวหมู่บ้านข้างๆ คือ Ashington นะคะ เดี๋ยวมาดู การหลงของเราค่ะว่าเราจะหลงกันไปถึงไหน <laughs> แต่ก็สนุกดีมากเลยค่ะ
ฮิวบริงบริง ควิก <laughs> วันนี้อากาศครึ้มนะคะเพื่อนๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าไม่มีแดดก็ดีอะแต่ไม่หนาวเท่าไหร่
This is very
Come on <laughs> รอลูกรอลูก ไปต่อจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ทางปั่นที่เนี่ยดีมาก ออกมานอก เมือง เลยเห็นอะไรเยอะแยะดีวู้ฮู้ ไปปั่นกันจ้า ออกกำลังกายหน่อยเนาะ โอ้โห you the best เนี่ย ต่อจ้ะ วู้เข้าดงป่าเขา โอ้มีคนมาวิ่งด้วยนะ ป้าปูก็ไม่เคยมาถนนสายนี้หรอกเนี่ยเพิ่งมา ฮัลโหล <laughs> Coming I'm coming <laughs> ตรงนี้ดิเพื่อนๆโอ้ ไม้เพียบเลย โอ้ย ดอกไม้ป่าเต็มเลยอ่ะ
My glasses, my glasses.
I'm not feel at all.
Well, I feel it.
<laughs> Come on, get out there.
Ew, look at all the
See that เพื่อนๆเนี่ยอย่างดกเลย โอ้ยน่าเก็บมาก
I'll have the smaller one.
โอ้ลบเลย เยอะมากเลยอะเพื่อนๆดูต้นเนี้ยสวยๆทั้งนั้นเลย Come again.
Mommy, those ones were there. You don't know what's in there.
It's alright.
Mommy!
How can you?
You complain about me eating food off the floor, but you do.
This one tastes nice, very sweet.
Okay. I have gum in my mouth.
Up. Yes, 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 please. Once back.
เส้นทางนี้ผ่าน Wansbeck Hospital นะคะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่ของ Northumberland โรงพยาบาลหนึ่งเลยนะคะ
ว้าวสีสก่อนเนี่ย ทุ่งนาข้าวของที่นี่ข้าวบาเล่มั้ง ข้าวอะไร เนี่ยนะคะโรงพยาบาล ใหญ่มากโรงพยาบาลอันนี้คือประจำภาคนี้เลย มีหมอเยอะ
Can I give you my glove?
โรงพยาบาลใหญ่ เนี่ยนะคะเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลอย่างใหญ่เลย ไปสำรวจกันต่อจ้ะในป่านี้มีอะไรป่านี้ไม่เคยมาปั่น เขามีทางปั่นจักรยานเยอะมากเลยป้าปูไม่เคยรู้เลยอ่ะ พอเราได้ออกมาอย่างเงี้ยรู้โอ้โหทางเยอะเลยลาดยางไว้ให้เสร็จสำหรับปั่นจักรยานคนวิ่ง ยอมรับเลยว่าที่นี่วางผังเมืองได้ดีมากเลยเพื่อนๆนี่ก็คือวิ่งทางปั่นจักรยานอยู่ข้างใน วิ่งคู่กับ ถนนใหญ่ แต่ก็จะมีต้นไม้คุมล้อมรอบเลย เคยมาตรงนี้เลย ที่ไหนเนี่ยที่นี่ที่ไหน <laughs> อ่าฮะ yeah got really good pass ไม่รู้เลยว่าไปไหนเนี่ยไปไหนกันเนี่ย <laughs> ปั่นไปทั่วแล้ว มีคนเข้ามาเดินมา หลงทางกันแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> Do we get lost? ฮะ โอ้โห ตรงนี้ต้นไอ้นี่เต็มเลยอะราสเบอร์รี่โอ้โหออกดอกทั่วเลยเพื่อนๆโอ้ หลุดมาไหนเนี่ยมาหลังหมู่บ้านใครก็ไม่รู้ มาผ่านโรงเรียนไหนก็ไม่รู้อะ สนามเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่เคยมา สองข้างเลยเป็นสกูลสนามใหญ่โตเลยครับเพื่อนๆ <gasps> ไม้สวยๆเต็มเลย ไปกันต่อจ้า <gasps> ดูสิเพื่อนๆดูซะก่อนเนี่ย ราสเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดเลยทั้งดงเลย ดงราสเบอร์รี่เลยเนี่ยดู ดงราสเบอร์รี่เลย ตายแล้วเดี๋ยวต้องมาเก็บ รอให้สุกก่อนอู้ มีบางอันสุกแล้วเหมือนกันนะเนี่ยแดงๆเนี่ยเพื่อนๆ แต่ส่วนใหญ่จะยังไม่สุกแต่ใกล้แล้วเนี่ยประมาณอีกอาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์นึงก็ได้กินแล้วค่ะ โอ้ย สวยไหม โอ้ ตามผู้ใหญ่ค่ะเนี่ยเข้าป่าอีกแล้ว <laughs> หลง <laughs> โอ้เนี่ย Hard Rock Wood ดูว่าดิ ไปสิ Cycling โอ้ เพิ่งรู้มีสนามเด็กเล่นตรงนี้ด้วย ทะลุออกตรงนี้ไม่รู้จะไปไหนกันเนี่ยอู้ลูกเลย สงสัยจะไปถึงถนนหลักตรงนั้นเนี่ยไปดูเรามาถึงไหนกันเลยเนี่ย What the car darling cross the road A little bit stuck. She just walk there. We did go that one to the bridge that is in the first I think I will try to take you come to that way, the one I asked you can go to the state that one, but we go that way and on over and <laughs> quite good fun though. Here we to the bridge now, darling. ดีใจเหมือนได้แก้วเพื่อนๆได้เจอสะพานอันนี้แล้วก็แสดงว่าเกือบถึงบ้านละ <laughs> หลงไปทั่วเมือง
จริงๆแล้วอ่ะจากบ้านป้าปู Newbiggin ปั่นไป Ashington เต็มที่ก็ประมาณ 2-3 ไมล์นะคะ แต่วันเนี้ยเราพากันหลงไปทั่วอ้อมไปทั่วเลย ก็เลยได้ปั่นทั้งหมด 8-9 ไมล์เนี่ยวันเนี้ย ก็ได้เข้าป่าไปเจอทางใหม่ๆ ได้ออกกำลังกายดีด้วยสนุกดีนะคะ
Beside somebody พละ jogging. <laughs> Woohoo! <laughs> Woohoo! <laughs> Happy now? Huh? Are you happy now? Very good hill send you down here. No need to cycling at all. Yeah. <laughs> Yeah. Uh-huh. Oh, you want to go down there? Okay. Because I think that side is better cycling. I got a big route.
ดูคนดื้อไม่ยอมฟังมาปั่นทางสำหรับคนเดินไม่ยอมไปปั่นทางสำหรับจักรยาน <laughs> เดี๋ยวก็ต้องข้ามเชื่อเลย
Quick เลย let it go quick. I can't go up the hill. Come on. <laughs> Let it go. Huh? Whoop, Kate, be careful with that, darling. Because that day, mommy get hurt from that. I got a thrown. No. My.